เรื่องผีไม่มีศาลโบอาศัยอยู่กับตายาย ส่วนพ่อแม่ของเธอทำงานที่ร้านอาหารในต่างประเทศ จนเวลาผ่านมาเกือบสิบปี ทั้งพ่อและแม่ก็กลับมาเมืองไทย พร้อมกับเงินเก็บจำนวนมาก เพื่อมาซื้อที่ซื้อทาง สร้างบ้านหลังใหญ่ ในตอนนั้นณศักดิ์ซึ่งเป็นน้องชายของแม่ พอรู้ข่าวว่าแม่สร้างบ้านใหม่ณศักดิ์ก็ขอย้ายเข้ามาอยู่ด้วย พร้อมกับภรรยาของเขา โดยณศักดิ์จะช่วยค่าใช้จ่ายในบ้าน บ้านใหม่ของโบอยู่แถบชานเมือง ที่ดินแถวนั้นเลยไม่ค่อยแพงมากนัก จนแม่ไปเจอที่แปลงหนึ่งที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้าน ทางสัญจรสะดวก แถมราคาไม่แพงมาก แม่กับพ่อจึงตกลงใจกันว่าจะซื้อที่ดินตรงนั้นหนึ่งไร่ เพราะท่านกะว่าจะปลูกผักเอาไว้ขาย หรืออาจจะเปิดร้านอาหารเล็กๆในอนาคต ที่ดินผืนนั้นเป็นที่ดินที่ถูกปล่อยร้างมานาน เพราะเจ้าของเก่าย้ายไปอยู่ที่อื่น และหลังจากทำเรื่องซื้อขายกันแล้ว พ่อก็จ้างคนมาตัดต้นไม้ก่อนจะถมดินเพิ่มอีกหลายคัน จนเวลาผ่านไปประมาณครึ่งปี บ้านหลังใหม่ก็ถูกสร้างเสร็จ ในวันที่ครอบครัวของโบย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ เธอก็นอนไม่หลับ ถึงแม้จะหลับก็หลับแบบหลับๆตื่นๆ ฝันไม่ค่อยดี แต่พอตื่นเช้ามา โบก็จำความฝันนั้นไม่ได้แล้ว โบจึงเล่าเรื่องที่นอนไม่ค่อยหลับให้ยายฟัง ซึ่งยายเองก็บอกว่าแม้จะย้ายเข้ามาอยู่กับอาทิตย์แล้ว แกเองก็นอนไม่หลับเหมือนกัน แล้วก็ฝันร้ายเหมือนกับโบด้วย เช้าวันนั้นยายเลยชวนโบไปทำบุญที่วัดเพื่อความสบายใจพอตกเย็นโบก็จะกลับมากินข้าว พร้อมหน้าพร้อมตากันทุกคน วันนั้นน้าชายยังกลับมาไม่ถึงบ้าน ทั้งๆที่เลยเวลาเลิกงานมานานแล้ว ยิ่งตอนนั้นฝนกำลังตกหนัก ทุกคนในบ้านโดยเฉพาะเมียของแกจึงอดเป็นห่วงไม่ได้ สักพักแถวบ้านก็มีฟ้าผ่าดังลงมา เสียงมันใกล้มาก เหมือนกับว่าฟ้าผ่าลงมาไม่ไกลจากบ้านของโบเท่าไหร่ จนน้าสะใภ้ตกใจ จึงเผลอเอามือไปปัดกรอบรูปแตก ซึ่งในรูปนั้นก็เป็นรูปแต่งงานของน้านั่นเอง พอฟ้าหยุดผ่าน้าสะใภ้ก็โทรไปตามน้าผู้ชาย เธอถือสายรออยู่สักพัก แล้วก็ไม่มีใครรับ น้าสะใภ้จึงขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากบ้านทันที ซึ่งก่อนออกไป โบสังเกตเห็นว่าใบหน้าของน้าสะใภ้ดูเป็นกังวลมาก ส่วนพ่อ แม่ ตาและยายก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น พ่อกับแม่จึงบอกให้โบอยู่ในบ้าน ส่วนพวกท่านจะขับรถตามไปดู แต่ด้วยความที่ถนนลื่น และฝนกำลังตกหนัก พ่อกับแม่ของโบเลยไม่กล้าขับรถเร็วมากนัก พวกเขาขับรถมุ่งหน้าไปยังตัวเมือง ซึ่งเป็นทางไปบริษัทของน้า ท่ามกลางสายฝนตกหนัก พ่อกับแม่ก็มองเห็นผู้คนมายืนมุงดูอะไรบางอย่างอยู่กลางถนน และบริเวณไทยมุง มีรถเก๋งสีดำจอดนิ่งสนิท และบนหลังคารถคันนั้นก็มีกิ่งไม้ใหญ่หักพาด ส่วนใกล้ๆกัน มีรถมอเตอร์ไซค์ของน้าสะใภ้จอดอยู่ แม่ของโบเลยบอกให้พ่อจอดรถ แล้วพากันลงไปดู แม่ได้แต่ภาวนาในใจว่าอย่าให้เกิดเรื่องร้ายแรงกับใครเลย แต่พอเดินเข้าไปใกล้ แม่ก็เห็นน้องชายของเธอ นอนจมกองเลือด ส่วนข้างๆกัน ก็เห็นว่าน้าสะใภ้กำลังฟุบกอดน้องชายของแม่อยู่แม่ตกใจมากจนทำอะไรไม่ถูกแม่เลยก้มไปจับน้องสะใภ้ ก่อนที่จะได้รู้ว่าทั้งน้องชายของตัวเองและน้องสะใภ้ไม่หายใจแล้วเพียงไม่นานรถกู้ภัยและรถพยาบาลรวมถึงตำรวจก็ขับมาอย่างที่เกิดเหตุและรับศพทั้งสองคนไปที่โรงพยาบาลส่วนแม่ของโบก็ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนพ่อต้องมาพยุงให้แม่ออกไปจากที่เกิดเหตุก่อนหลังจากผ่านพ้นการจัดงานศพของน้าและน้าสะใภ้ แม่ก็ให้โบมาช่วยกันเก็บของของน้าสะใภ้เพราะแม่ยังทำใจไม่ได้จึงต้องการจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ห้องนี้เป็นห้องใหม่ ดูแตกต่างจากเดิมแม่จะได้ไม่ต้องคิดถึงน้องชาย คนที่สนิทมากและโตมาด้วยกันตั้งแต่ยังเด็ก ตั้งแต่น้าทั้งสองคนเสียไป โบก็ไม่เคยเข้ามาในห้องนี้อีกเลย พอเปิดประตูเข้ามา โบก็ยังเห็นเศษแก้วจากกรอบรูปหล่นกระจัดกระจายเต็มพื้นห้อง และนั่นคงเป็นลางบอกเหตุที่ทำให้น้าสะใภ้รีบออกไปในวันนั้น และในลิ้นชักที่หัวเตียง โบก็ไปเจอยารักษาโรคหัวใจจำนวนมาก จึงทำให้โบเพิ่งรู้ว่าน้าสะใภ้ของเธอป่วยเป็นโรคหัวใจ เพราะหมอที่ชันสูตรศพก็บอกกับพ่อแม่เหมือนกัน ว่าน้าสะใภ้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลว ซึ่งอาจเป็นไปได้ว่า ช็อกหรือเสียใจ ที่เห็นสภาพศพสามีต่อหน้าต่อตา หลังจากวันนั้นเกือบสองเดือน ทั้งแม่และโบก็ทยอยเก็บของในห้องน้าจนเสร็จ ทุกคนก็เริ่มทำใจยอมรับความจริงได้ พอน้าและน้าสะใภ้ไม่อยู่แล้วแปลงผักที่เคยมีพวกเขาช่วยดูแลตากับยาย ก็ลงมาทำเองแม้ท่านทั้งคู่จะอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วแต่ร่างกายของตากับยายก็ยังคงแข็งแรงดีจะเป็นก็แต่โรคความดันและโรคคนแก่เท่านั้นซึ่งก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไร ทุกวัน ตากับยายจะตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อไปรดน้ำผัก ส่วนงานที่หนักกว่านั้นเช่นการเตรียมดินพ่อกับแม่ของโบจะเป็นคนทำ ทุกคนในครอบครัวช่วยๆกันทำวันละนิดวันละหน่อย ทำแบบนี้ทุกวัน เพราะโบเองก็ยังเป็นเด็กม.ปลายเท่านั้นพ่อกับแม่ก็ไม่ให้เธอทำอะไรมากนักเพราะต้องการให้เธอเรียนหนังสือไปก่อนเพื่อที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้โบจึงมีหน้าที่ช่วยทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ซึ่งวันไหนว่างๆ โบก็จะช่วยเช็ดทำความสะอาดบ้านอยู่แล้ว และวันนั้นก็เช่นกัน โบเข้าไปทำความสะอาดห้องนอนของตากับยาย เธอมาเช็ดฝุ่นออกจากตู้โต๊ะและใต้เตียง จนโบมองเห็นกรอบรูปไม้โบราณวางอยู่ ซึ่งรูปที่อยู่ในกรอบนั้น เป็นรูปของตา ตอนที่แกยังเป็นหนุ่ม โบจึงไปหยิบดูและเช็ดฝุ่นออกให้ จากนั้น โบก็วางไว้ที่เดิม และในจังหวะที่โบเดินไปเช็ดอย่างอื่น อยู่ดีๆกรอบรูปก็หล่นลงมาแต่มันแปลกมาก เพราะถ้าหากโบวางไม่ดีมันก็น่าจะหล่นลงมาตั้งนานแล้วแต่ทำไม มันถึงเพิ่งหล่นลงมาได้ โบก็คิดถึงเรื่องนี้ จนกระทั่งทำความสะอาดห้องเสร็จ จากนั้น เธอถึงออกไปเรียนพิเศษ จนประมาณบ่ายสองโมงพ่อกับแม่ ก็มาหาโบถึงที่ที่เรียนพิเศษ แม่บอกว่า ตาเพิ่งลื่นล้มในห้องน้ำแล้วหัวฟาดเสียชีวิต จึงทำให้โบและทุกคนในครอบครัวตกใจและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก จนทำให้ครอบครัวของเธอ ต้องจัดงานศพขึ้นอีกครั้ง จนรอยยิ้มของครอบครัวนี้ ค่อยๆเลือนลางออกไป สมาชิกในบ้านก็เหลือน้อยลง เหลือกันแค่สี่คนเท่านั้น ทุกๆเย็นบนโต๊ะอาหาร ก็จะมีกับข้าวน้อยลงกว่าเดิมมาก ทั้งๆที่รสชาติอาหารอร่อยเหมือนเดิมแต่ทุกคนในบ้านกลับไม่อยากกิน และไม่ได้รู้สึกว่า มันอร่อยเหมือนแต่ก่อน ระหว่างที่กำลังกินข้าวด้วยกันอยู่ ยายก็พูดขึ้นมาว่า ปกติตาเป็นคนระวังตัวมากแกไม่น่าจะลื่นล้มง่ายๆแถมวันนั้น โบก็เพิ่งล้างห้องน้ำให้ ยิ่งเป็นไปไม่ได้ที่แกจะเข้าไปลื่นพอยายพูดแบบนี้โบก็รู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอพิกลเธอจึงรีบหันหลังกลับไปดูแต่ก็ไม่เห็นอะไรแต่พอเธอหันกลับมา อยู่ๆรูปครอบครัวของเธอที่แขวนอยู่บนผนังก็ตกมาแตกต่อหน้าต่อตาของทุกคน ทั้งๆที่ไม่มีลมไม่มีใครไปจับอยู่ดีๆมันก็หล่นลงมาเอง และคราวนี้ โบก็รู้สึกกลัวมากเพราะหากเรื่องที่เธอสังเกตเป็นจริง ตั้งแต่การที่น้าน้าสะใภ้และตาของเธอเสียชีวิต ก่อนพวกเขาตาย กรอบรูปที่บ้านก็ตกแตกด้วยกันทั้งนั้น หากไม่ใช่เรื่องบังเอิญ การที่รูปครอบครัวของเธอหล่นลงมาแตก ก็จะแปลว่า จะต้องมีคนในบ้านรายต่อไป ที่จะต้องตาย และคราวนี้ ก็น่าจะไม่มีใครรอดเนื่องจากคนในรูปนั้น เป็นรูปหมู่ของคนในบ้านทุกคน ด้วยความกลัวโบจึงตัดสินใจพูดเรื่องนี้กับครอบครัว และยายก็เห็นด้วย แกจึงบอกให้แม่ ไปตามหมอผีในหมู่บ้านมาดูว่ามันเกิดอาเพศอะไรขึ้น พอพ่อไปรับหมอผีมา หมอผีก็ทำพิธีพันสายสิญจน์รอบบ้าน และเริ่มสวดมนต์ทำพิธี ตอนที่หมอทำพิธีอยู่นั้น สายสิญจน์ก็ถูกพันตึงจนเกือบเป็นเส้นตรง แต่พอทำพิธีไปได้สักพัก สายสิญจน์ก็เริ่มเปลี่ยนสภาพเป็นสายสิญจน์เก่าๆขาด และลอยฟุ้งไปทั่วบ้าน ทั้งๆที่ภายในบ้านไม่มีลมพัด พอหมอสวดมนต์เสร็จ เขาก็แนะนำพ่อว่า ให้สร้างศาลให้ผีอยู่เพราะที่ดินตรงนี้เป็นที่มีเจ้าของ และพ่อกับแม่ของโบ ก็มาปลูกบ้านทับที่เขาแบบนี้ เขาจึงไม่พอใจและตามจองล้างจองผลาญครอบครัว พอทุกคนได้ฟัง ก็รู้สึกตกใจมาก ยายเลยบอกให้พ่อกับแม่ของโบ รีบจุดธูปรับปากว่าจะสร้างศาลให้ และขออย่าให้มาทำอันตรายคนในครอบครัวอีกเลย และในวันรุ่งขึ้น พ่อก็ไปเชิญพราหมณ์มาทำพิธีตั้งศาล และเรียกให้หมอผีมาทำพิธีอีกที เพื่อบอกกล่าวเจ้าของที่ดินแห่งนี้ว่าตั้งศาลให้แล้ว และหลังจากทำพิธีสร้างศาลให้ผีอยู่เสร็จ ก็ไม่มีใครในครอบครัวตายตามตาไปอีกเลย และหลังจากวันนั้น สมาชิกในบ้านทุกคนก็เริ่มที่จะนอนหลับสนิท ไม่ฝันร้าย ไม่เห็นผีสาง และไม่มีกรอบรูปหล่นลงมาแตกอีกจนถึงทุกวันนี้